ป้าจุ๋ม แม่ยายเฟิร์นนี่ ป้ามาทำอะไรที่นี่
ป้านัดคุณกันพศไว้
คนบ้านนอกแบบป้าเนี่ยนะ จะมีปัญญาเช่าโรงแรมหรูๆที่นี่
หน้าตาน่าทานมากเลยลูก
นี่ปลาแซลมอนนะคะ ไม่ใช่ปลาไหลตามท้องไร่ท้องนา
Lovely Kids Thailand
คุณบีมครับ วันนี้จะมีลูกค้าเข้ามาคุยรายละเอียดเรื่องการเช่าโรงแรมของเรานะครับ เห็นว่าน่าจะเป็นลูกค้ารายใหญ่เลย
ค่ะบอส
ผมฝากคุณบีมนัดมาคุยเรื่องรายละเอียดแล้วก็เลี้ยงอาหารเป็นการตอบแทนด้วยนะครับ
โห ถึงขนาดต้องเลี้ยงอาหารเป็นการต้อนรับ แสดงว่าต้องเป็นลูกค้าระดับ VIP เลยใช่ไหมคะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผู้ถือหุ้นแจ้งมาว่ายังไงเราก็ต้องขายงานนี้ให้ได้ เพราะว่างานนี้กำไรหลัก10 ล้าน คุณห้ามทำพลาดเด็ดขาดเลยนะคุณบีม
ได้เลยค่ะบอส รับรองไม่มีปัญหาค่ะ
ดีมาก ยังไงฝากคุณจัดการทีนะ เดี๋ยวผมจะตามเข้าไปที่หลัง
ค่ะ ได้เลยค่ะ ว่าแต่ลูกค้าจะเข้ามาตอนไหนเหรอคะบอส
เห็นว่าจะเข้ามาตอนเที่ยงนะ
หอ โอเคค่ะบอส
เฮ้ยใช่ที่นี่หรือเปล่านะ ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ มีใครได้ยินไหมคะ
สงสัยลูกค้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ
อ้าวหนูพิมพ์
ป้าจุ๋ม แม่ยายเฟิร์นนี่ ป้ามาทำอะไรที่นี่
เออ ป้านัดคุณกันพศไว้ เรื่องเช่าโรงแรมไว้จัดงานนะจ๊ะ
คนบ้านนอกแบบป้าเนี่ยนะ จะมีปัญญาเช่าโรงแรมหรูๆที่นี่ อ้าว นี่มากันทั้งแม่ทั้งลูกเลยเหรอเนี่ย
บีม
แม่ ไม่คิดว่าจะได้เจอสองแม่ลูกบ้านนอกที่นี่ด้วย
บีม วันนี้ที่พวกเรามาในฐานะลูกค้านะ อีกอย่างเรามาตามนัดคุณกันพศเราไม่ได้มามั่วซั่วซะหน่อย
บอสเนี่ยนะ นัดพวกเธอไว้ ไปหลอกเขาอีกท่าไหนล่ะเขาถึงได้เชื่อคำพูดพวกเธอ
นี่หนูบีม ป้าไม่ได้หลอกอะไรใครทั้งนั้นแหละ ป้าจะมาติดต่อสถานที่จริงๆ
ป้า จะมาติดต่อสถานที่เขาไม่ได้ให้พกมาแค่ปากนะเขาให้พกเงินมาด้วย มาพูดพร่ำเพรื่อ แต่ไม่มีเงิน ก็เชิญออกไปเลยนะ
สรุปเธอไม่ต้อนรับพวกฉันใช่ไหม ฉันจะได้ไปติดต่อที่อื่น
อ่ะ ขอโทษค่ะ คุณลูกค้า ถ้ามีเงินจริงๆ มีชัย18 มงกุฎ กำลังคุยกันค่ะ
โอ้โห อาหารหน้าตาน่าทานมากเลยลูก
ใช่ค่ะคุณแม่ น่าอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ
ทานเป็นอุ้ย ทานได้ไหมคะ นี่ปลาแซลมอนนะคะ ไม่ใช่ปลาไหลตามท้องไร่ท้องนา
ฉันว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่า เสร็จแล้วจะได้รีบกลับ
แหมแหมแหมจะรีบไปไหนละเฟิร์น ควายที่บ้านเธออะมันไม่หนีไปไหนหรอก
คุณแม่คะ เราไปติดต่อที่อื่นกันเถอะค่ะ ที่นี่บรรยากาศไม่ดีเลย
ฉันแค่แซวนิดแซวหน่อย ทำมาเป็นงอนไปได้ แล้วคุณลูกค้าทั้งสองท่านอยากจะได้พื้นที่ส่วนไหนล่ะคะ
ฉันอยากได้ส่วนที่ติดสระว่ายน้ำและมีโต๊ะอาหารนะจ๊ะ อ้ออยากให้มีบาร์เครื่องดื่มด้วย
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณป้าจะจัดงานอะไรเหรอคะ แต่สภาพป้าเป็นแบบนี้ หนูขอเดานะคะ งานสมาคมรวมตัวผู้สูงอายุบ้านนอก ใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่ใช่หรอกจ้ะ งานเปิดตัวบริษัทของฉัน
บริษัท ป้าเนี่ยนะ มีบริษัทกับเขาด้วย
เธอรีบบอกมาเถอะว่าราคาเท่าไหร่ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันหรอก
ถ้าฉันบอกราคาไป ก็อย่าตกใจกันนะ
เท่าไหร่ก็บอกมาเถอะจ้ะ อย่าลีลาเลย
5 ล้าน เป็นไง อึ้งเลยสิ ถ้าไม่มีปัญญาเช่า ก็กลับบ้านไปนะ อย่าคุยให้เสียเวลาเลย
แต่ถ้าฉันสนใจจะต้องทำยังไงต่อจ๊ะ
5 ล้านเลยนะป้า ไม่ใช่เล่นขายของนะ ป้าจะเอาเงินมาจากไหน อย่ามาหลอกหนูให้เสียเวลาเลย
ป้ามีจริงๆ จะมาหลอกหนูทำไม
งั้นป้าก็เอาเงินมาวางไว้ตรงหน้าหนูสัก 1% ก็พอ เดี๋ยวหนูจะเชื่อเลย แต่ถ้าไม่มีเนี่ย ถือว่าพวกเธอสองคนแม่ลูกเป็นนักต้มตุ๋น
ฉันไม่ได้พกมาหรอก
ใช่ ใครจะพกเงินสดมาเยอะแยะขนาดนั้น
ว่าแล้วพวกเธอนี่เก่งกันจริงๆเลยนะ หลอกได้แม้กระทั่งคุณกันพศ ฉันเสียเวลากับพวกเธอมามากพอแล้ว พวกเธอมาทางไหน กลับไปทางนั้นเลยนะ
ไม่ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ฉันยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรเลย ตั้งแต่ฉันเดินเข้ามา เธอก็ว่าฉันชอดชอดชอดแบบนี้จะให้ฉันกลับได้ยังไง
หืม ไม่ไปดีๆใช่ไหม ได้
หยุดนะ คุณจะทำอะไรของคุณ คุณบีม
บอสคะ ก็ ยายสองคนแม่ลูกคู่นี้เข้ามาก่อกวนในโรงแรม ทำเป็นจะมาเช่าที่จัดงาน แต่ไม่มีเงิน หนูก็เลยไล่ออกไป
คุณบีม คุณทำอะไรลงไปรู้ตัวบ้างไหม
ทำอะไรคะบอส หนูก็ทำตามหน้าที่ไงคะ
หน้าที่ของคุณคือต้อนรับแขก ไม่ใช่ไล่แขกออกจากโรงแรม
แต่แขกพวกนี้เขาไม่มีเงินนะคะ
ทำไมเขาจะไม่มีเงิน คุณรู้ไหม ท่านเป็นใคร
ท่าน แล้วเขาเป็นใครอะคะ ทำไมบอสถึงต้องเรียกว่าท่าน
เขาคือ ท่านประธานบริษัท LKT เจ้าหนี้รายใหญ่ของเรา
ประธานบริษัท
ใช่ คุณหญิงชมพูนุชกับคุณหนูยลดา ท่านจะมาเช่าโรงแรมเพื่อจัดงานเลี้ยงบริษัท
ฉันว่าฉันก็บอกหนูไปแล้วนะ แต่หนูก็ไม่ยอมฟัง หาว่าบริษัทฉันเป็นสมาคมคนชรา
หนูขอโทษค่ะ หนูไม่รู้จริงๆ ก็พวกท่านแต่งตัวแบบนี้นี่คะ
ที่ฉันกับคุณแม่แต่งตัวแบบนี้ มันไม่แปลกหรอก แต่การที่เธอทำนิสัยแบบนี้ต่างหากที่แปลก
นี่หนู ฉันจะบอกอะไรให้อย่างนะ คนเรามันก็เหมือนหนังสือ ถ้าไปเปิดอ่าน แล้วจะรู้ไหมว่าเนื้อหาข้างในมันเป็นยังไง อย่าตัดสินหนังสือจากปก และอย่ามองคนแต่เพียงภายนอก
ค่ะ หนูขอโทษนะคะคุณท่าน
คุณกันพศคะ เรื่องงานเลี้ยง เดี๋ยวฉันส่งคนมาคุยกับคุณอีกทีดีกว่า
ได้เลยครับคุณท่าน
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวนะคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณบีม เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกยาว
ค่ะ ฉันจะโดนอะไรไหมเนี่ย โดนไล่ออกแน่เลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand